จากที่ทานเสร็จนะครับ เราก็ได้ฤกษ์ออกเดินทางขึ้นสู่ดอยสุเทพแล้วนะครับ ดอยที่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านหน้าเราเนี่ยครับ ก่อนขับขึ้นดอยสุเทพนะครับ เราขับรถผ่านสวนรุกขชาติห้วยแก้วนะครับ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ และอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย รวมทั้งวัดศรีโสดารามครับ หลังจากนั้นเนี่ยทางก็จะค่อยๆไต่ระดับขึ้นสู่ภูเขาเรื่อยๆแล้วนะครับ ตามภาพที่เห็นนี้เลยครับ สภาพถนนนี้ต้องถือว่าดีมากเลยนะครับ ถนนขึ้นดอยสุเทพนะครับ ทางขึ้นเป็นสองเลนนะครับ ทางลงอีกหนึ่งเลน ทำได้มาตรฐานดีมากเลยครับ เวลาขับขึ้นนี่ต้องระวังคนเดินด้วยนะครับ นี่ครับ อย่างที่เห็นนะครับ เดินอยู่ทางซ้ายเลยครับ ค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะครับด้านซ้ายนี่คือทางเข้าวัดผาลาดนะครับ เป็นวัดที่อยู่กลางป่าเลยนะครับ ถ้าท่านใดชอบการเดินทางประจนภัยเนี่ย แวะวัดนี้ได้ครับหลังจากที่ขับขึ้นเขามาได้สักประมาณ สิบ นาทีนะครับ เราก็จะเจอกับจุดชมวิวนะครับ จุดแรกนี่ครับ จุดชมวิวตรงนี้นะครับ ท่านสามารถมองเห็นเมืองเชียงใหม่ได้ทั้งเมืองเลยนะครับหลังจากที่แวะจุดชมวิวเสร็จนะครับ เราก็ขับรถกันต่อนะครับ ทางช่วงนี้ก็จะคดเคี้ยวนะครับ แล้วก็ไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆครับ อย่างตรงนี้นี่เป็นโค้งหักศอกเลยนะครับ นี่ครับ โค้งหักศอกแล้วก็ขึ้นเลยฮะ นี่ฮะครับจากจุดชมวิวเมื่อสักครู่นะครับ ประมาณ สิบ นาทีอีกเช่นกันนะครับ เราก็จะถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ จุดนี้นี่รถจอดค่อนข้างเยอะเลยครับ เพื่อสักการะองค์พระธาตุดอยสุเทพนะครับ แต่เราจะไม่ได้แวะนะครับ เราขับเลยไปครับ มีสองแถวคอยให้บริการนะครับ ร้านค้า ร้านรวงต่างๆมากมายเลยครับ ด้านขวานี่คือป้ายโรงเรียนสังวาลวิทยานะครับ เป็นพระนามของ สมเด็จย่านะครับ
โรงเรียนสวย
พอยิ่งขึ้นมาสูงนะครับ ผมก็ สัมผัสได้เลยครับว่า ต้นไม้มัน เหมือนยิ่งหนาแน่นขึ้นนะครับ จากตอนที่เรา ขึ้นตีนเขามาแรกๆนะครับ นี่ครับ ระหว่างทางนี่ต้นไม้คลึ้มเลยครับ บรรยากาศเหมือนกำลังขับรถอยู่กลางป่าเลยอะครับ ขับมาได้ระยะทางประมาณ ห้า กิโลนะครับ เราก็ เจอกับจุดแวะพักอีกจุดหนึ่งครับ หลังจากที่เลยจุดลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะครับ ทางก็จะ แคบลง อย่างเห็นได้ชัดเลยครับ อันนี้เหลือประมาณเลนหนึ่งนะครับ ก่อนจะเข้าที่ จุดของพระตำหนักภูพิงราชนิเวศนะครับ การสวนกันที่ต้องทำอย่างระมัดระวัง ขึ้นเลยนะครับ จากการที่ ขับรถมาก่อนหน้านี้ครับ หลังจากที่ขับเลย พระตำหนัก ภูพิงราชนิเวศนะครับ เราก็จะเห็นทางแยกนะครับ โดยที่ทางแยกซ้ายนี่จะไป หมู่บ้านม้งนะครับ ซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งของเชียงใหม่นะครับ นี่ครับทางซ้ายมือ แต่ว่าวันนี้เรา เป้าหมายของเราคือหมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนนะครับ เราเลยเลี้ยวขวาแล้วก็ขับ ขึ้นภูเขามาต่อครับ
หมาเดินด้วย
ทางตรงนี้นี่ ต้นไม้เยอะมากเลยครับ เป็นทางที่ตัดมากลางป่าเลยครับ ร่มรื่นครับ มีสัญญาณให้บีบแตรด้วยนะครับ นี่ครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ จากจุดเข้าหมู่บ้านม้งนะครับ มาประมาณกิโลกว่านะครับ แต่เราใช้เวลาการขับถึง ห้า นาทีนะครับ ก็จะเจอกับจุดชมวิวดอยปุยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแวะชมบรรยากาศกันครับ ทิวทัศน์จากจุดนี้นี่สวยงามมากเลยครับ เห็นเทือกเขาสลับซับซ้อน และป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์นะครับ สำหรับหมู่บ้านที่เห็นเบื้องหน้านี่คือหมู่บ้านม้งที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ ออกจากจุดชมวิวนะครับ เราก็ขับรถกันต่อครับ เส้นทางช่วงนี้เนี่ยสภาพสองข้างทางจะคล้ายๆกับก่อนที่เราจะแวะที่จุดชมวิวนะครับ ทางโค้งทางอะไรก็มีพอสมควรครับ ป่าไม้จะค่อนข้างหนาทึบนะครับ นี่ช่วงนี้นี่ด้านขวานี่เป็นเหวนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ต้องระวังนิดนึงครับ เรียกได้ว่าซ้ายผาขวาเหวเลยนะครับ ทางจะแคบลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พื้นผิวเนี่ยจะค่อนข้างชำรุดหน่อยครับช่วงนี้นะครับ ถ้าขับแล้วเจอรถสวนทางกันมานี่ต้องชะลอนะครับ ทั้งสองฝ่ายต้องชะลอกันก่อน แล้วก็ค่อยๆขับไปครับนี่ฮะทางมันแคบนะครับ แคบอย่างเห็นได้ชัดเลยครับจุดตรงนี้ครับมีป้ายบอกไปหมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนนะครับ ประมาณ สี่ กิโลนะครับ แล้วก็เส้นทางเดินป่านะครับ ยอดดอยปุย รวมทั้งจุดกลางเต็นท์ด้วยนะครับ ผมก็ขับรถเลี้ยวขวามาครับนี่ครับ ผ่านจุดกลางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติดอยปุยนะครับ สภาพเส้นทางจากจุดกลางเต็นท์นะครับ ดอยปุยมาหมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนนี่ ผมรู้สึกว่ามันจะเล็กลงอีกสักหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ต่างมากจากช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ความต่างคือผมว่าธรรมชาติช่วงนี้มันจะเหมือนดิบๆขึ้นหน่อยนะครับ มีความเป็นป่าขึ้นมากขึ้นนิดหนึ่งครับ เส้นทางช่วงนี้น่าจะเพิ่งปรับปรุงใหม่ครับ เป็น ลาดปูนซีเมนต์อย่างดีเลยครับ สภาพเหมือนเพิ่งทำใหม่เลยครับ ตอนที่กำลังขับอยู่นี้มีเจ้าถิ่นนะครับ เขาตามหลังเรามาอยู่ ผมก็ชิดซ้ายให้เขา ขับแซงไปก่อนครับ เพราะว่าเขาจะชำนาญเส้นทางกว่าเรามากครับ หลังจากขับผ่านทางปูนซีเมนต์เมื่อสักครู่นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงเขตของทางดินเลยครับ สภาพทางให้อารมณ์ออฟโรดหน่อยๆเลยครับ นี่ครับ ทางดินธรรมชาติธรรมชาติเลยครับ เรา ขับมาจนถึง ป้ายทางเข้าหมู่บ้านนี่ครับ ข้างหน้านี่
ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกหน่อย กว่าจะมาได้
ขับรถออกจาก ป้ายทางเข้าหมู่บ้านเล็กน้อยนะครับ เราก็จะ ถึงตัวหมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนนะครับ หมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนเนี่ยจะมีชื่อเสียงมากเลยนะครับ ตอนที่ ดอกพญาเสือโคร่งบานนะครับ แต่ว่าเรามาช่วงนี้นี่เนี่ยไม่ใช่ช่วงของพญาเสือโคร่งนะครับ บรรยากาศภายในหมู่บ้านก็จะ เงียบสงบนะครับ เป็น ธรรมชาติตามที่ เขาอยู่กันนะครับ ร้านอะไรต่างๆก็จะ เปิดน้อยครับ